โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
บริษัทสร้างการดี สาขา โรงเรียนบ้านปางเกลือ ไผ่สานพอเพียง สานต่อภูมิปัญญาไทย สู่ความยั่งยืน ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาล ในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต โครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรม มีทักษะการบริหารจัดการกิจกรรม มีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรม มีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต อันประกอบด้วย กระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์ อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ และคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ซึ่งจะส่งผลให้เยาวชนที่ผ่านกระบวนการเป็นนักเรียนที่มีคุณภาพ เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาชาติบ้านเมือง และแสดงออกในทางที่ถูกและสร้างสรรค์ จากเหตุผลดังกล่าว โรงเรียนบ้านปางเกลือ จึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการบริษัทสร้างการดีขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกตนเองให้มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะ ตามโครงการโรงเรียนสุจริต บริษัทสร้างการดี โรงเรียนบ้านปางเกลือ ได้แต่งตั้งคณะกรรมการตามโครงการของบริษัทสร้างการดี และได้มีฉันทามติเสนอให้มีการตั้งชื่อกิจกรรมคือ ไผ่สานพอเพียง สานต่อภูมิปัญญาไทย สู่ความยั่งยืน การดำเนินงานตามกระบวนการของบริษัทสร้างการดี โรงเรียนบ้านปางเกลือ ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้การทำงานอย่างเป็นระบบจากการลงมือปฏิบัติจริง นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลและนำเสนอผลการดำเนินงานของตนเองได้ และในการทำงานนั้นส่งผลให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการคิด สามารถวางแผนในการทำงาน ทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีขั้นตอนและเป็นระบบ ความคิดสร้างสรรค์ มีความรับผิดชอบ มีวินัย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และเสียสละเพื่อส่วนรวม รวมทั้งเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน สานพอเพียงสร้างขึ้นมาจากแรงบันดาลใจจากสิ่งแวดล้อมรอบตัว นำเอาไม้ไผ่ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่อยู่ใกล้ตัว หาง่ายและมีมากในท้องถิ่น มาจักสานเป็นผลิตภัณฑ์ ดัดแปลงเป็นสิ่งของเครื่องใช้ จากขั้นตอนที่ง่าย จนวิวัฒนาการสู่ความละเอียดอ่อน ประณีตงดงามในเชิงศิลปะและประโยชน์ใช้สอย จนสนองความต้องการได้เป็นอย่างดี ตลอดจนภูมิปัญญาที่ปรากฏชัดในกระบวนการผลิตและสืบทอดมาจนปัจจุบัน ดังนั้นเยาวชนรุ่นหลังควรได้ศึกษาเกี่ยวกับงานจักสานและรักษาเอกลักษณ์วัฒนธรรมในด้านการจักสานผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ไว้สืบต่อไป ของไผ่สานพอเพียงมีความเป็นเอกลักษณ์ของตนเองที่สอดคล้องกับท้องถิ่น ทำง่าย มีต้นทุนน้อย หาอุปกรณ์ง่าย ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และสามารถจำหน่ายออกสู่ท้องตลาดได้จริง ข่ายที่เข้มแข็งทั้งเครือข่ายภายใน และเครือข่ายภายนอกหลายภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนการดำเนินกิจกรรม ได้รับเชิญจากหลายหน่วยงาน เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำไคร้ ชุมชนบ้านปางเกลือ สำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดอุตรดิตถ์ ให้เผยแพร่ผลงาน ให้เป็นที่รู้จักหลายช่องทาง จนผ่านการคัดเลือกผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย Cultural Product of Thailand ประจำปี 2565 จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ กระทรวงวัฒนธรรม ได้นำผลงานไปแสดง งานแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทย Seaport Grand Exposition และเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรม ได้เป็นตัวแทนของเขตพื้นที่การศึกษาไปแข่งระดับชาติทุกปี จนมีผลงานรางวัลระดับชาติ ปัจจุบันได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายรูปแบบและการตลาด รักษาคุณภาพให้เป็นที่รู้จักและนิยมต่อบุคคลทั่วไป จนสามารถผลิตเป็นสินค้าส่งในนามบริษัทสร้างการดี โรงเรียนบ้านปางเกลือ ผลิตส่งสินค้าประจำ อาทิเช่น ร้านอาหารพายิ้มฟาร์ม บริษัทบางกอกอินสทรูเมนต์เซ็นเตอร์ จำกัด ช่องทางการขายสินค้า ทางโรงเรียนจะนำสินค้าไปขายตามงานจัดนิทรรศการ และทางออนไลน์ เช่น Facebook LINE เป็นต้น ผลการดำเนินงาน 1. นักเรียนมีความรู้และมีทักษะในการบริหารจัดการบริษัทสร้างการดี สาขา โรงเรียนบ้านปางเกลือ 2. นักเรียนสามารถพัฒนา ผลิต และจำหน่ายงานสานด้วยไม้ไผ่ให้มีคุณภาพดี ราคาประหยัด และมีรายได้ระหว่างเรียน 3. นักเรียนได้รับการพัฒนาคุณลักษณะสุจริต 5 ประการของโรงเรียนสุจริต 4. นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการทำงานร่วมกับบุคคลอื่นได้อย่างมีความสุข 5. นักเรียนมีจิตสาธารณะและเครือข่ายบำเพ็ญประโยชน์